ชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะก็สืบสานประเพณีลอยกระทงทำบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามค่ะ ที่ศาลาการเปรียญวัดป่าหวายทุ่งตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชุมชนลาวเวียงบ้านป่าตาลตำบลป่าตาลก็ได้ร่วมแห่ขบวนข้าวเม่าและกระทงใบตองร่วมทำบุญตามประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดในงานประเพณีลอยกระทงลาวเวียงบ้านป่าตาลที่สืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องกว่า100 ปีนะคะโดยก่อนการประกอบพิธีประธานก็ได้มีการนำพุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมงานนั้นยืนถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีค่ะ
ประเพณีลอยกระทงทำบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากเวียงจันทร์ประเทศลาวเพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดให้คงอยู่ซึ่งเป็นการสืบทอดศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรมส่งเสริมรายได้ให้แก่ศิลปินพื้นบ้านก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนซึ่งจัดขึ้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลจะร่วมกันจัดงานบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดเพื่อจัดหารายได้หรือปัจจัยถวายแด่พระวัดป่าหวายทุ่งในการทำนุบำรุงวัดในพระพุทธศาสนาต่อไปครับ